ผมจะบอกพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตครับ วันเลือกตั้งที่จะถึงวันที่3 กรกฎาคมนะครับ ขอพี่น้องชาวภูเก็ตเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรค ข้าวกู5ได้บัตรอยู่2ใบครับ เลือกเบอร์10ทั้ง2ใบนะครับ อย่าเปลี่ยนใจนะครับเลือกทั้งพรรคเลือกทั้งคนเบอร์10ครับ
ถ้าเลือกเบอร์ 10ชาวภูเก็ตจะได้อะไร
ครับถ้าเลือกเบอร์10ชาวภูเก็ตจะได้อะไรครับการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับ แรงงานที่มั่นคง เศรษฐกิจที่มีความก้าวหน้าเจริญต่อไปครับ ผมเองเป็นผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์ครับมาข้าวขู่5ในบัตรอยู่2ใบใบหนึ่งกาพรรคใบหนึ่งกาคนกานายกอภิสิทธิ์ เบอร์10กาเบอร์ผมเบอร์10เบอร์เดียวกันนะ2ใบนะมานะ เหตุผลมาดีครับ
เหมือนเลย
วันโน้นมาได้บัตรมา2ใบ มากาเบอร์10ทั้ง2ใบเลย เพราะว่าจะได้สร้างนโยบายถึงเด็กเรียนฟรีดูแลผู้สูงอายุดูแลเรื่องของอสมเข้ามาได้ยังไงเงินผู้สูงอายุได้ยังไง นี่รู้ไหมมารู้ไหมว่ารัฐบาลส่งงบมาให้มารู้ไหม เขาไม่บอกว่ามา เอาเดี๋ยวมาไปรับแกแน่รับแกอบต แต่ไม่ใช่ตังอบตมาเป็นตังรัฐบาลชุดนี้คิดเข้ามาเอามาส่งให้กับผู้สูงอายุ ครับ
เลย
วันนี้มาขอพรใช่ไหมมาขอพรมาขอพร ขอพรเลยมาไอ้พรผมด้วยเลยมา
ไม่ต้องกลัวอันนี้ให้จากวันเลย
เอาได้
ให้
ดูเลยข้อทุกวันผมเลย
ได้ไปดีได้ไหม ได้ดีได้ดีนึง
โอเค มานี่
มันก็เป็นของประชาธิปัตย์มาตลอด
อือฮึค่ะ
เป็นพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดตั้งแต่อัญชลีสมัยแรกแหละ
ค่ะ
นะ วันก่อนที่มาสะพานหินนะครับ คนเป็น หมื่นๆเหมือนกันแหละไปกันหมดบ้านเหมือนกันนะ ไปกันเยอะตั้งแต่กำมะลาบางเทา ไปกันหมดครับไปกันมากไปกันเยอะ
ถ้าเกิดถ้าเขาจัดอีกท่านชวนมานี่จะเยอะอย่างนี้ไหม
เยอะกว่านี้ ผมว่านะถ้าท่านชวนมาเองคงเยอะกว่านี้
นี่คือลีลาการหาเสียงของเรวัต อารีรอบผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์เขต 2 เบอร์ 10 จังหวัดภูเก็ตคนที่ถูกตั้งคำถามว่าทำไมนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงต้องเลือกเปิดปราศัยใหญ่ที่ภูเก็ตและต้องเก็บ2ที่นั่ง2เสียงให้ครบแบบปิดฝาโลงไม่ให้เด็กสร้างของคุณเนวินชิดชอบอย่างจิรายุทรงยศแห่งค่ายภูมิใจไทยเบอร์ 16 เขต 2 คนรุ่นใหม่กล้าได้กล้าเสียทิ้งเดิมพันว่าจะปักธงทำให้ประชาธิปัตย์ต้องอกหักเป็นครั้งที่2และนี่คือบรรยากาศการหาเสียงบนพื้นที่ภาคใต้ดินแดนที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องทำการบ้านแบบไม่นอนมาอย่างที่คิดนิชา เจาวัฒนารายงาน อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเขต 2
พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตครับ ในวันเลือกตั้งที่จะถึงนี้ครับข้าวกูห้าได้บัตรอยู่2 ใบ เลือกพรรคประชาธิปัตย์เลือกเบอร์10เลือกเรวัต อารีรอบเลือกเบอร์10ทั้ง2 ใบนะครับพี่น้องครับ ข้าวกูห้าได้บัตรอยู่2 ใบ เลือกพรรคประชาธิปัตย์เบอร์10เลือกเรวัต อารีรอบเบอร์10อย่าเปลี่ยนใจอย่าเปลี่ยนพรรคเลือกเบอร์10ทั้ง2 ใบนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ